ปุริมัตติสังราชา ปุริมัตติสังราชาทัตตรัตโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทนามาคัง สุ เชิญครับ ผู้กำกับ นั่งลงไหมนั่งลงไหมมันจะฟังไม่ได้หนูยืนไหมดีไหมคนจุดอะยืนคนถือเทียนชนวนอะนั่งลงดีไหมใครจุดใครเป็นคนจุดใครเป็นคนจุดคนที่ยื่นเทียนชนวนให้เนี่ย นั่งลงจะดูเรียบร้อยหน่อยหนูจุดทางด้านซ้ายมือก่อนลูก ทางซ้ายมือก่อน โอมศรีคเนสายะนมหา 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 ข้าแต่ประถมบรมครูเสด็จปู่พระมหาวิฆเนศวรเทพเจ้าผู้ขจัดอุปสรรคในการประกอบพิธีกรรมหรือการเริ่มต้นในงานพิธีในวันนี้ข้าพระองค์ในนามสมศักดิ์เทวสถิตพงศ์รวมถึง คุณวุฒิชัยเจตกูลวิทย์ผู้กำกับภาพยนตร์ และยังมีบริษัท ทิติ สร้างภาพยนตร์เรื่อง หลับลึกในวันนี้นะครับโดยมี ดาราศิลปินเข้าร่วมประกอบพิธีกัน ในวันนี้ จะได้เริ่มต้นประกอบพิธีบวงสรวงสืบต่อไป เก็บภาพเสร็จแล้วถ้าไม่ทันหยิบขึ้นมาจุดเลยครับพอเก็บภาพเสร็จไปแล้วตอนที่จุด เอาละครับ